ค่ะสวัสดีน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเหมือนเดิมนะคะวันนี้มาพบกับช่อง Kpump Channel อีกแล้วนะคะวันนี้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะมาเฉลยใบงานวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เป็นใบงานวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ ใบงาน เรื่องคุณค่าด้านเนื้อหานะคะแผนหน่วยการเรียนรู้ที่2แผนการจัดการเรียนรู้ที่8เรื่องวิจักรวรรณคดีคุณค่าด้านเนื้อหานะคะ สำหรับใบงานตัวนี้ยังอยู่ใน เรื่องสุภาษิตพระร่วงอยู่นะคะสุภาษิตพระร่วง แล้วก็ได้เกริ่นกันไปแล้วนะคะทีนี้ในใบงานตัวนี้นะคะเขาให้นักเรียนจัดหมวดหมู่สุภาษิตต่อไปนี้ให้สอดคล้องกับเรื่องสอดคล้องกับเรื่องนะคะเรื่องขออภัยด้วย สอดคล้องกับเรื่องเขาก็จะมีสุภาษิตพระร่วงให้เรานะคะอย่างเช่นเมื่อน้อยให้เรียนวิชา แล้วจะมีข้างล่างให้เรานะคะว่าข้อ1การปฏิบัติต่อตนเองแบบนี้นะคะ สุภาษิตข้อไหนบ้างที่จะอยู่ในหมวดนี้นะคะเรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ ข้อแรกของเรานะคะข้อ1การปฏิบัติต่อตนเอง การปฏิบัติต่อตนเองนะคะอันนี้จะไม่อ่านนะ ให้เราไปดูเอานะคะจะแยกให้เลยนะคะข้อ1การปฏิบัติต่อตนเองก็จะมี เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาศีลเมื่อใหญ่ ที่ทับจงมีไฟที่ไปจงมีเพื่อน เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ โทษตนผิดรำพึงอย่าคะนึงถึงโทษท่าน ต่อไปข้อ2การปฏิบัติต่อผู้ใหญ่การปฏิบัติต่อผู้ใหญ่ก็จะมีอย่านั่งชิดผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าสั่งจงจำความอย่าขัดแข็งผู้ใหญ่จงนบน้อมผู้ใหญ่ ต่อไปข้อ3การปฏิบัติต่อเพื่อนก็คือมีอย่าอวดหาญแก่เพื่อนอย่าขอของรักมิตรอย่าเบียดเสียดแก่มิตร พรรคพวกพึงทำนุก ต่อไปข้อ4การปฏิบัติตนในฐานะผู้ครองเรือนผู้ครอง เรือนก็จะมี ยอค่าเมื่อแล้วกิจเอาอ่างตัวนี้ขออภัยนะคะพิมพ์ผิดนะ ออ่างตัวนี้ไม่เอา นะ กากบาทออกเลย ขออภัย ใหญ่เกิน ตัวนี้นะคะไม่เอานะ ยอค่าเมื่อแล้วกิจเลี้ยงคนจักกินแรงปลูกไมตรีอย่ารู้ ข้อนี้ ผูกไมตรี อย่ารู้ร้างนะคะขออภัย ข้อนี้ อย่ารู้ร้างนะคะ ผูกไมตรีอย่ารู้ร้างแล้วก็ สร้างกุศลอย่ารู้โรยนะคะ ต่อไป ข้อ 5 การปฏิบัติต่อพระมหากษัตริย์ก็อาสาเจ้าจนตัวตายท่านไทยอย่าหมายโทษอย่าปองภัยต่อเท้า เจ้าเครียดอย่าเครียดตอบประมาณนี้นะคะต่อไปการปฏิบัติตนต่อผู้บังคับบัญชา ก็จะมีอย่าประมาทท่านผู้ดีคบขุนนางอย่าโหดอย่าออกก้างขุนนางอาสานายจงพอแรงนะคะ ต่อไปข้อ 7 การปฏิบัติตนต่อครูอาจารย์ ครูอาจารย์ก็จะมีครูบาสอนอย่าโกรธอย่าชังครูชังมิตรอย่าเรียนครู เตือนด่า นะคะ อันนี้ ตอนที่1นะคะอันนี้เป็นตอนที่1ส่วนต่อไป ตอนที่2คำชี้แจงให้นักเรียนยกสุภาษิตพระร่วงให้สอดคล้องตามประเด็นดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ข้อคิดและคติธรรมทางโลก 1.1 ความสำคัญของการศึกษาหาความรู้ให้เห็นคุณค่าของการศึกษา เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการศึกษานะคะก็จะมีเมื่อน้อยให้เรียนวิชาเป็นคนเรียนความรู้ ประมาณนี้นะคะ 1.2 ข้อคิด ในการทำงานให้รู้จักเลือกประกอบอาชีพที่สุจริตรู้จักประหยัดอดออมก็เช่นให้หาศีลเมื่อใหญ่อย่าทำการที่ผิด อันนี้ของ นะคะ ของแพงอย่ามักกิน คิดขนขวายที่ชอบ ความแหนให้ประหยัด ค่ะ ต่อไป 1.3 อาจจะเร็วไปนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ 1.3 ความสำคัญของการพูดสอนให้รู้จักรับผิดชอบในการพูดไม่พูดปด รู้จักคิดก่อนพูดรับผิดชอบในการพูดเช่น ยอข้าเมื่อแล้วกิจอย่าเสียคำคิดแล้วจึงเจรจาอย่าจับลิ้นแก่คนอย่าริกล่าวคำคดเจรจาตามคดี ต่อไป 1.4 มารยาทในการเข้าสังคมใช้ชีวิตอยู่ในสังคมย่อมต้องพบปะกับบุคคลอื่นๆอยู่เสมอต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับโอกาสและบุคคลเช่น จงนบน้อมผู้ใหญ่ไปเรือนท่านอย่านั่งนานอย่านั่งชิดผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปข้อที่5การดำเนินชีวิตในครอบครัวมุ่งสอนให้รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตครอบครัวมีความสุขและรู้จักปฏิบัติอย่างเหมาะสมเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเช่นการเรือนตนเร่งคิดความในอย่าไขเข้าประมาณนี้ 1.6 การรับราชการเช่นอาสาจนตัวตาย อาสานายจงพอแรง คบขุนนางอย่าโหด ข้อ 2 ข้อคิดและคติทางธรรม เกี่ยวกับหลักศาสนาเช่น 2.1 สอนให้มีศีลธรรมมีความเมตตาเช่นอย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่าน สร้างกุศลอย่ารู้โรย สอนให้รู้จักอบอ้อมอารีก็อย่างเช่นปลูกไมตรีอย่าอยู่ร้าง โอบอ้อมเอาใจคนนะคะ ต่อไปสอนให้กตัญญูรู้คุณเช่นทดแทนคุณท่านเมื่อยากอย่าชังครูชังมิตร สอนให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเช่นเข้าเถื่อนอย่าลืมพระคิดทุกข์ในสงสาร ค่ะสำหรับใบงาน เรื่อง คุณค่าด้านเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องวิจักรวรรณคดี คุณค่าด้านเนื้อหานะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ